มาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้มีรถไมล์น้อย สภาพดีคันไหนน่าใช้บ้าง จะมีรถที่คุณเล็งอยู่หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ คันแรกของเราก็เปิดตัวแรงมาเลย อย่าง Mercedes-Benz จี แอล เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นสีเทาด้านสุดหล่อจากโรงงานสำหรับ จี แอล เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จี คนเล่นเขารู้กัน เรื่องสมรรถนะสุดอยู่แล้ว ให้แรงม้ามาถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ One Man One Engine มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี สุดดุดัน ทั้งภายนอกและภายใน เบาะนั่งก็ไม่ธรรมดา ได้เบาะ Recaro เอ เอ็ม จี Performance Seat จากศูนย์ มูลค่าถึง สี่แสน บาท พวงมาลัย เอ เอ็ม จี และออปชั่นล้นๆ คันนี้ไมล์น้อยเพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น สภาพใหม่ไม่มีริ้วรอยเลยทีเดียว ขายราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท มาทดลองขับแล้วคุณจะติดใจ จนต้องรีบจับจองเลยทีเดียว คันที่ สอง เป็น เอส ยู วี ประจำบ้านอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวท็อปสุด เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด ขับคล่องตัวและอเนกประสงค์ สภาพสวยใช้น้อยเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น บี เอส ไอ เหลือถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสามสิบเอ็ด กันเลยทีเดียวค่ะ warranty เหลือถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ดูแลรักษาตามระยะพร้อมใช้งาน ออปชั่นครบครัน จัดไปที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาย่อมเยามากๆ จับต้องง่ายสุดๆ ไปเลย ขยับตัวถังใหญ่ขึ้นมาอีกนิดกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง รถ เอส ยู วี ที่ลงตัวทุกการใช้งาน ขนาดไม่ใหญ่เกินไป ไปกันได้ทั้งครอบครัว เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด เลขไมล์ที่อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น warranty และ บี เอส ไอ เหลือถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถอีกรุ่นที่น่ามีติดบ้านไว้เลยนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ พร้อมใช้งาน ขายที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ใครหารถครอบครัวอเนกประสงค์ ดูดีน่าใช้ เราแนะนำคันนี้เลย มาดูรถซีดานกันบ้าง กับรถที่มีช่วงล่างอันโดดเด่นอย่าง Audi เอ ห้า Quattro S-Line ปี สองพันยี่สิบสอง รถสปอร์ตทรงคูเป้สุดเอกลักษณ์ มาพร้อมการตกแต่ง S-Line สุดดุดัน สีดำทั้งคัน หล่อมากๆ เป็นรถที่ขับดีมากๆอีกหนึ่งคัน ช่วงล่างอันเป็นเอกลักษณ์ และที่น่าว้าวคือเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น สภาพมันก็เลยใหม่ขนาดนี้ไงล่ะค่ะคุณพี่ warranty เหลือถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ขายที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ถึง สอง ล้าน ได้รถหล่อสภาพใหม่ไม่น้อยขนาดนี้ หาไม่ได้แล้ว มาต่อกับรถซีดานหน้าหล่อระดับผู้บริหารอีกคัน กับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นนี้เป็นโฉมที่หน้าตาดูหล่อมากๆเลยทีเดียว และยังมีการตกแต่ง part คาร์บอนมาด้วย เป็นรถผู้บริหารก็ได้ เป็นรถขับใช้งานครอบครัวก็ดี เครื่องยนต์ดีเซลออปชั่นครบครัน ที่สำคัญไมล์ยังน้อยอีก เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น รถศูนย์ บี เอ็ม Thailand warranty และ บี เอส ไอ เหลือถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบหก เรื่องสภาพไม่ต้องพูดถึง ใหม่สุดๆ ขายราคาเพียง หนึ่งล้ ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับซีรีส์ ห้า เครื่องดีเซลน่าเล่นนะรุ่นนี้ บอกเลย มีเครื่องดีเซลก็ต้องมีเครื่องไฮบริด อย่าง Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี รถไฮบริดที่ผสมผสานไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างลงตัว วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ได้ถึง ร้อย กิโลกันเลยทีเดียว มาพร้อมออปชั่นล้ำสมัยมากมาย การตกแต่งที่สวยหรูสะดุดตา สภาพใหม่กริบอย่างกับป้ายแดง รถของโชว์รูมเราคัดมาแต่ไมล์น้อยสภาพใหม่จริง ๆ ไว้ใจได้เลยค่ะ warranty คันนี้ก็มีให้ถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ขายราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท คันนี้ออปชั่นล้นจริงอะไรจริงค่ะคุณพี่ ภาคเองยังอยากได้เองเลย และคันสุดท้ายในสัปดาห์นี้ก็เป็นรถมหาชนอย่าง Honda เอช อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบสี่ จากสัปดาห์ที่แล้วมีตัวท็อปเข้ามาและก็ขายออกไปแล้วด้วย ไวมากๆ สัปดาห์นี้มีตัวเริ่มต้นประหยัดงบมากขึ้นมาให้ทุกท่าน ออปชั่นไม่ได้ขาดไปไหน ครบครันเหมือนเดิม แต่ไมล์น้อยกว่าเดิม เพียงแค่ หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง น้อยมาก warranty ก็มีให้ถึง สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล และยังมีรับประกันแบตเตอรี่นาน สิบ ปีสำหรับ เอช อาร์ วี ความอเนกประสงค์เป็นเลิศ กว้างขวางมาก ๆ แถมยังขับขี่คล่องตัวและยังประหยัดน้ำมัน ขายราคาเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครมองหารถยุโรปมือสอง สภาพดี ไว้ใจได้ทั้งคุณภาพและการบริการ ต้องที่ TT Premium Car นะคะ สัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย